ค่ะ วันนี้ขอชวนเข้าครัวทำเมนูแกงหน่อไม้ใบย่านางใส่กบย่างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ได้หน่อไม้มา4หน่อ เอามาลอกเปลือกทำแกงสัก2หน่อค่ะ นำมาสับเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ เอาสักหม้อเดียวก็แค่นี้ก็พอค่ะ ทานกัน2คนค่ะ แล้วเราไปเก็บใบย่านางกันนะคะ
ก็จะมาเก็บใบย่านาง
ใบย่านางเป็นพืชไม้เถาเลื้อยพาดพันต้นไม้อื่นนะคะ ตอนนี้เถาย่านางหน้าบ้านกำลังงามเลยค่ะ พันต้นเชอรี่อยู่นะคะ แล้วก็เลื้อยพาดริมรั้วบ้านค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมแกงหน่อไม้ต้องใส่ใบย่านาง ไปค้นข้อมูลใน Google นะคะ เขาบอกว่า หน่อไม้มีฤทธิ์ร้อน กินมากๆจะทำให้ท้องอืด จึงต้องแก้ด้วยน้ำใบย่านางซึ่งมีฤทธิ์เย็นค่ะ นี่เองที่ทำให้หน่อไม้กับใบย่านางกลายเป็นของคู่กันไปซะแล้วค่ะ แถมรสชาติยังเข้ากันได้ดีเชียวนะคะ เมื่อเก็บใบย่านางได้พอแล้วนะคะ เราไปคั้นน้ำกันค่ะ นำใบย่านางล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เพราะว่าเลื้อยขึ้นตามรั้วบ้านที่ฝุ่นเกาะใบค่ะ น้ำคั้นใบย่านางนะคะ มีหลายวิธีค่ะ จะวิธีไหนก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขยี้กับน้ำ หรือโขลกให้ละเอียด หรือจะใช้เครื่องปั่นนะคะ วันนี้บ้านสวนใช้วิธีโขลกให้ละเอียดค่ะ พอเราโขลกได้ที่นะคะ ตำตำตำค่ะ ให้ใบแหลก แล้วก็นำมาขยี้ในน้ำค่ะ ได้น้ำสีเขียวๆเข้มๆนะคะ ก็ขยี้ขยี้ไปค่ะ คุณพ่อบ้านบอกว่าน้ำยังสีเขียวไม่เข้ม ให้ขยี้ขยี้อีก จนตัวใบอะค่ะ เป็นก้านสีขาวๆเลยค่ะ ให้สีเขียวๆออกมาให้หมดเลย แบบนี้นะคะ ก็จะได้น้ำสีเข้มเลยค่ะ ตามที่ต้องการเลยค่ะ เมื่อได้น้ำสีเขียวเข้มแล้วนะคะ ก็กรองน้ำใบย่านางค่ะ เราจะเทน้ำใบย่านางให้ท่วมหน่อไม้นะคะ จะกรองด้วยกระชอนเอาแต่น้ำสีเขียวๆ กระชอนนี้ก็มีสีเหลืองของขมิ้นติดมานิดหน่อยนะคะ <laughs> พอดีเมื่อวานทำแกงไก่ค่ะ ใส่ขมิ้น สีขมิ้นมันจะติดภาชนะได้ดีเชียวค่ะ ถ้าไม่มีกระชอนก็ใช้ผ้าขาวบาง หรือตะแกรงตาถี่ก็ได้ค่ะ ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด พอได้น้ำใบย่านางกับหน่อไม้แล้วนะคะ เราก็ตั้งไฟต้มให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เห็ดนางรมหลวงนะคะ ลงไปกดมันลงไปเลยค่ะ จากนั้นเรามาทำเครื่องแกงนะคะ ก็จะเป็นพริกย่าง เกลือ กระเทียม โขลกให้เข้ากันนะคะ โขลกให้แหลกนะคะ จากนั้นก็ใส่หัวหอมแดงค่ะ จะใส่หัวหอมแดงที่หลัง เพราะว่ามันมีน้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำจะกระเด็นโดนตาคนตำนะคะ แล้วก็ใส่กะปินิดนึงค่ะ ก็เคาะเคาะเคาะนะคะ กะปิให้ลง แล้วก็โขลกโขลกค่ะ โขลกพอหยาบๆนะคะ จากนั้นเราไปดูหลังบ้านกันค่ะว่ากบย่างได้ที่แล้วยัง คุณพ่อบ้านกำลัง จุดเตาไฟนะคะ ไว้ย่างกบนะคะ ไฟกำลังลุกเชียวค่ะ เราจะย่างกบเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ เวลาไปทำกับข้าวเนี่ย กับข้าวเราก็จะมีกลิ่นที่หอมและอร่อยค่ะ ดำๆนี้ไม่ต้องสนใจนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างค่ะ สีดำๆ <laughs> มีความตั้งใจอย่างสูง นี่ก็นั่งย่างกบกันใต้ต้นชมพู่นะคะ ได้กบมาแล้วค่ะ ก็นำไปทำความสะอาดให้เรียบร้อย ล้างสักน้ำสองน้ำเลยนะคะ จากนั้นก็ จะแจง ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก็ได้มาถ้วยหนึ่งค่ะ แกงหน่อไม้กับเห็ดก็เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วก็จะใส่กบลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่โขลกไว้นะคะ กลิ่นหอมขึ้นมาเชียวค่ะ คนลงไปค่ะ กดลงไปให้มันอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ต้มไปสักพักหนึ่งให้กบสุกนะคะ ระหว่างนี้ก็ไปเก็บใบชะพูค่ะ เก็บใบชะพูหลังบ้านมาล้างให้สะอาด แล้วก็เด็ดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราใช้มือเด็ดแบบนี้เลยค่ะ ขยี้ขยี้แบบนี้ ก็จะทำให้ใบชะพูมีกลิ่นที่หอมนะคะ มีกลิ่นออกมา น้ำมันหอมระเหยของใบชะพูนะคะ เมื่อกบสุกแล้ว หน่อไม้สุกแล้ว เห็ดสุกแล้วก็ใส่ใบชะพูเลยค่ะ กดลงไปให้จม แล้วก็ ปิดไฟได้ค่ะ แกงหน่อไม้ ใส่ใบยะนางและกบย่าง ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถึงสีของแกงหน่อไม้ใบย่านางถ้วยนี้จะดูไม่น่ากินเอานะคะ แต่รับรองได้ว่าถ้าได้ลองตักมาชิมสักครั้ง ก็คงจะติดใจกันเป็นแถวแหละค่ะ ส่วนเมนูหน้าจะเป็นอะไร ก็อย่าลืมติดตามดูกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ